Hello Mama I made the video.
Yeah.
Hello.
Habe ich Grießnockerlsuppe.
Was machst du heute?
Grießnockerlsuppe.
Grießnockersuppe.
Aha. Mais.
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 Ja, ข้าวโพด Ja.
Und Kartoffeln
Kartoffel มันฝรั่ง
mit
Ja.
Butter.
Butter
Mhm.
เนย
Und Fisch.
Fish. Easter time we don't eat
Aha.
meat.
Habe ich noch
Shrimp.
Shrimps.
Yeah. น้องชายน้อยกินวีแกน Chili con carne
Mhm. Aber ich weiß Ja.
โอเค
Chili sin carne.
Sind keine, genau.
Con is with and sin is without.
โอเคโอเค
Mhm. So.
อันนี้คือซุปนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาจะกินเป็นอย่างแรกก็คือกินซุปก่อนแล้วก็ตามด้วย
Mit Grieß.
อื่นๆเนาะ
Mhm.
วิธีกินข้าวโพดของผู้ชายนะจ๊ะ เขาทำแบบนี้ ส่วนของเรานั้นคือ แห่นเลยจ้ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยแม่ย่าวาดไข่สำหรับวันอีสเตอร์กันนะจ๊ะ นี่คือไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มแล้วก็เอามาย้อมสีเนาะ เราจะใช้สีธรรมชาติจากหอมใหญ่ หอมหัวแดง บีทรูท แล้วก็ขมิ้นนะ แม่ย่าแกก็จะเตรียมโถไว้เนาะสำหรับแต่ละสีเนี่ยเรียงไว้อย่างที่เห็นนะจ๊ะ เรามาเริ่มต้มไข่กันเลยจ้า ส่วนสีนั้นเราก็จะใช้น้ำ 500 มิลลิลิตรสำหรับแต่ละสีนะ ก็จะใส่น้ำลงไปต้มแล้วก็ใส่วัตถุดิบสีของเราเข้าลงไปเนาะ แม่ย่าแกบอกว่าแกอยากได้สีเพิ่มเนาะ เป็นสีม่วงอมฟ้าประมาณนี้นะเพื่อนๆ เราก็เลยไปเอาผักมาทำสีเพิ่มอีกอันนึงเนาะ พอสีพร้อมไข่สุกดีเนาะ เราก็เอาไข่ใส่ลงไปในแต่ละโถเนาะ แช่ไว้ประมาณ 30 นาทีเพื่อย้อมให้เกิดสีจ้า นอกจากสีแล้วนะ เราก็ยังอยากได้ลายบนไข่ด้วยนะเพื่อนๆ ก็เลยไปเก็บเอาใบไม้แล้วก็ดอกไม้เนาะ มาห่อไข่ก่อนที่เราจะใส่ลงไปในการชุบสีนะ ประมาณนี้จ้ะ ตอนนี้เรากำลังดูผลลัพธ์แรกของเรานะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเราใช้สีธรรมชาติเนาะ มันก็เลยจะไม่ฉูดฉาดมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ติดมากเหมือนสีเคมีนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้กรดจากมะนาวเหลืองหรือว่าซีโตรเน่เนี่ยมาวาดจุดบนไข่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ต้องกินไข่นะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติเนี่ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจเนาะว่ามันจะปลอดภัยที่สุด สีที่เราได้ส่วนมากมันก็จะออกไปแนว earth tone นะเพื่อนๆ ดูสีก็น่ารักอะไรอยู่นะ สีที่ติดดีแล้วก็ติดไวจะเป็นสีที่ได้จากเปลือกหอมหัวใหญ่นะเพื่อนๆ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าไอหอมหัวแดงมันจะติดดีกว่า แต่ไม่นะจ๊ะ หอมหัวใหญ่น่ะ สีมันชัดกว่านะเพื่อนๆ ถึงสีจะไม่ฉูดฉาดมากนะเพื่อนๆ แต่เราก็ keep doing นะ ทำต่อไปจ้า จนเสร็จเนาะ แม่ย่าแกก็อดใจไม่ไหวนะจ๊ะ ขอเติมสีให้นิดนึง <laughs> แต่งแต้มช่วยนิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพอทำไข่เสร็จเนาะ ก็จะพาเพื่อนๆนะเดินกลับบ้านจากบ้านปู่ย่ากลับบ้านเราเนาะ ระหว่างทางนะก็จะได้เห็นวิวธรรมชาติ ซึ่งมันจะต่างจากคราวที่แล้วเนาะที่เราเดินในช่วงฤดูหนาว มีหิมะแล้วก็แบบพวกธรรมชาติมันก็จะแห้งๆหน่อยนะ แต่คราวนี้เริ่มฤดูใบไม้ผลิมันก็จะแบบเขียวๆขจีกันแล้วนะจ๊ะ ไปเราไปกันเถอะ
<laughs> ทำไข่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ถือไข่กลับบ้านจ้า ไป โอ้โอพ่อปู่กำลังจะเอาฟืนไปส่งนะจ๊ะ ถอยรถลงมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปก่อน เพื่อนๆดูความต่างระหว่างคราวก่อนเนาะ ก็เดินตรงนี้แหละ กลับบ้าน ฮะ What? Oh บอกว่าข้างหลัง มีจักรยานมา นู่นไกลๆ ช่วงนี้นักซิ่งออกซิ่งกันเยอะมากเลย เพราะว่าอากาศมันดีไง ได้โอกาส <laughs> ไฮสองแม่ลูก ปั่นแซงเราไปแล้ว มาแล้วจ้า <laughs> พ่อปู่เอาฟืนไปส่ง ไว้ผิงไฟเนาะ ไปแล้ว Baby, what do you carry?
The eggs you made.
<laughs> Good. Good job. เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่ย่าบอกว่าจะมาทำสวน <laughs> ทางนี้ก็เลยบอกว่า ยินดีเลยจ้า มาเลยอยากมาเมื่อไหร่ก็มาเลย ไม่มีปัญหา เพราะว่าแกชอบทำสวนมา ทำโน่นทำนี่ ลูกสะใภ้ก็ ชอบอยู่น้อยๆ <laughs> ก็เลยยินดีมาก ที่แม่ย่ามาทำให้ ก็คือ นี่ เอามาไว้ตรงนี้คือ มันใกล้จะหมดแล้วก็เลย เอามาส่งให้
พระเอกเขากำลังลำเลียงฟืนนะจ๊ะไปไว้ที่จุดเก็บฟืนของเรานะ ซึ่งอยู่หลังบ้านของเราจ้า ตอนนี้เรากำลังทำหลังบ้านใหม่นะ ตัดต้นไม้ออกทั้งหมด แล้วก็ขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้น แล้วก็ทำกำแพงด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนฟังนะ